ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยนะคะ ก็วันนี้ก้อยมาที่คลินิกของคุณหมอวินะคะ จะมาปรึกษาในเรื่องของการทำตาสองชั้น เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ ขึ้นเลข4เนี่ย มันทำให้หนังตาเรา แล้วก็ชั้นไขมันที่ตาเราอะมันตกลงมาปิดทัศนวิสัยต่างๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการแต่งหน้าปิดมันมองไม่เห็นเลย มันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งของการที่เราตัดสินใจมาทำบวกกับมีเพื่อนของน้องสาวนะคะ ก็ได้มาทำแล้วคือเห็นตาเขาแล้วหน้าเขาคือมันเข้ามันละมุน แล้วมันก็เข้ากับเขา คือมันไม่โป๊ะแล้วก็มันก็ไม่เป็นหอยแครงก็เลยตัดสินใจว่าจะมาทำที่นี่ค่ะ เมื่อเราปรึกษาหรือขอข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรจากคุณหมอ คือไม่เป็นการค้าสองเลยคือให้ความเป็นกันเองมากๆ คุณหมอยินดีตอบทุกคำถามเลย และอย่างหนึ่งที่ชอบเลยคือคุณหมอยิ้มตลอด แล้วก็บอกข้อดีข้อเสียให้กับเรานะคะ อันนี้ประทับใจ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ก็จะไปคลีนหน้าแล้วก็เริ่มทำเลยนะคะ ลุยกันเลยค่ะไป
Dr.Vii Aesthetic Clinic.